เรากำลังรับดอลลาร์ที่จะช่วยประเทศไทยเรา
ลูกเพิ่งทราบค่ะ ลูกมีเยอะเลยไม่ได้เอามาเพิ่งทราบค่ะ
มีเยอะเอาไว้นะ
เพิ่งทราบค่ะไม่ได้เอามา
เอาไว้นั้นก่อน ตอนนี้กำลังเริ่ม รับดอลลาร์ อย่างเดียวก่อน ส่วนเงินสดพวกทองคำพวกอะไร อย่างนี้รอไว้เป็นระยะระยะ คือปรึกษาหารือกัน เป็นระยะระยะ อันนี้ไม่ปรึกษาอะไรเป็นเรื่องส่วนตัวเราเองดอลลาร์นี่นะเขามาถวายเราก็ทำตามอัธยาศัยของเราเลย แต่ส่วนพวก เงินสด กับดอลลาร์กับทองคำนะ อันนี้ เรา ถึงจะปรึกษากับทางรัฐบาลอันนี้ สองอย่างนี้ คือ เงินนี้มันจะมาสอง ภาคภาคหนึ่งเพื่อใช้หนี้ชาติไทยเรา ภาคที่สองเพื่อช่วยคนไทยเราในประเทศ อันภาคที่สามเป็นอัธยาศัยของเราอีกแหละอย่างที่เราเคยช่วยตลอดนี่ภาคที่สาม มันสามภาค ช่วยตลอดเลย นี่ เราเริ่มเก็บตั้งแต่วันนี้นะรู้มันจะ เข้า เริ่มเดือนละมั้งมันจะเริ่มรับดอลลาร์มานี่นะจะเริ่มเดือนแล้ว
น้อยก็ได้มา30 ดอลลาร์ลูกได้100 ดอลลาร์ค่ะ
เหรอ
ได้130 ดอลค่ะหน่อย ลูกเขาเอาให้กับของเขาค่ะ
เอามา130ออกมา140ออกมาเอาหมดละ อีหลาที่นี่น้องสาวหลาที่นี่นี่ เราบวชก่อนมันเกิดที่นี่นี่ เราบวชเดือนพฤษภามันเกิดเดือนพฤศจิกาเนี่ยน้องสาวสุดท้องนี่ลูกมันเนี่ย ว่าจะบอกมันมา130 110ออกมาอัวหมดเนี่ยว่ะ
กับเงินธรรมดาเขาอีก1,000ค่ะ
ฮะ
กับเงินอีกเงินไทยเขาอีก1,000
1,000ออกมา2,000ออกมาอัวหมด
สาธุ
มีสายกลัวหมด มันก็หนุนเขาเรื่อย คือมันจะหนุนเขาเรื่อยเรื่อย จะต่อไปมันจะกว้างขวางเรื่อยเพราะอันนี้เป็นเพียงอัธยาศัยของเราเฉยเรารับตามอัธยาศัยแล้วเก็บไว้ตามอัธยาศัยแล้วต่อไปนี้จะเป็นความ มุ่งหวังจริงๆแล้วประกาศให้ทราบทั่วเมืองไทยเรา เมื่อเรื่องอะไรๆปรึกษาหรือกันตกลงเรียบร้อยแล้วเราก็จะออกบอกออกหนังสือพิมพ์ได้เลยว่า เรารับบริจาคออกทางเช็คด้วยเดี๋ยวนี้เช็คก็ยังรอก่อนนะเช็คดอลลาร์นะเช็ครอก่อนมาเฉพาะดอลลาร์อย่างเดียวเช็คยังรอเวลานี้กำลังปรึกษา สมควรยังไง เมื่อสมควรที่จะเปิดบัญชีเช็คแล้วเราก็เปิดบัญชีเช็คที่เข้าได้ทั้งเช็คเข้าได้ทั้งดอลลาร์เงินสด เมื่อเป็นอย่างนั้นแล้วมันก็กว้างขวางนะ เช่นพวกส่งเช็คนี้ส่งได้ง่าย ส่งดอลลาร์นี่ลำบากต้องมาถึงมือ ส่วนเช็คนั้นส่งทางไปรษณีย์ปุ๊บเรามาถึงเลย ง่าย เอาจะช่วยชาติไทยของเราชาติไทยเราจะมีรู้ไหม50 ตังค์มันไม่ได้เต็มบาทเข้าใจไหม เราจะเพิ่มพยายามให้มันเต็มบาทชาติไทยเรา50 ตังค์มันไม่เต็มบาทเต็ม50 ตังค์เลยคือ50 ตังค์หนึ่งเป็นอิสระ50 ตังค์หนึ่งจะเป็นบ๋อยเขารู้จักไหม งั้นนะ <laughs> มันไม่เต็มบาท เพราะฉะนั้นเราจึงรีบขนขวายให้มันเต็มบาท ว่าไม่เต็มแล้วอะไรมันก็ไม่เต็มทั้งหมดเลย ถ้าลงมันจะขาดไป50 ตังค์แล้วขาดไปหมดเด็กอยู่ในท้องก็เด็ก50 ตังค์แม่50 ตังค์เด็ก50 ตังค์สองคนแม่ลูกได้1 บาทเข้าใจไหมขาดอะไรขาดหมดถ้าลงได้ขาดแล้วเครื่องใช้ไม้สอยเหล่านี้ไม่เต็มบาททั้งนั้นถ้าลงได้ขาดแล้วขาดหมดทั่วเมืองไทยเราเข้าใจไหมแล้วใครอยากให้ขาดล่ะ ไม่อยากให้ขาดก็หนุนมาที่มีมากเอามามากแล้วเอาหมดเนี่ย เพื่อเมืองไทยเอาแค่นี้ อันนี้เราจะทำอย่างรอบคอบที่สุดเลยปรึกษาหรือพวกลูกศิษย์ลูกหาฝ่ายทางกฎหมายทางธนาคาร เป็นกองเป็นก๊กเป็นก๊กปรึกษาเป็นชั้นๆแล้วก็ สมควรเมื่อสรุปความแล้วว่าลงในจุดที่เราต้องการแล้วเอา มอบทีหนึ่งมอบที่เป็นงวดเป็นงวดเป็นงวดเราจะเก็บไว้ที่ตู้นิรภัยก่อน มีได้มากได้น้อยเราก็เก็บไว้ที่ตู้นิรภัย พอสมควรแล้วตกลงเรียบร้อยแล้วก็งัดออกมาเลย <laughs> งัดออกมาแล้วให้เป็นงวดเป็นงวดไปเลย มีเท่าไหร่ก็ให้คำว่าเป็นงวดคือมันมาเป็นทอดๆเราก็ให้เป็นทอดๆไป จบ เราทำอย่างนั้นเราทำมาเรียกว่าเต็มความสามารถของเรา เพื่อ เทิดเมืองไทยเราขึ้นให้คงเส้นคงวา เวลานี้มันร่อนแหลมต่ออันตรายมากเราวิตกวิจารณ์ ทางพระนี่ก็จะ ได้มากอยู่นะ ทางของเรานี่เราคิดว่าจะได้มากอยู่ เพราะมันจะเริ่มเพิ่งจะเริ่มต่อไปมัน จะกว้างออกทางหนังสือพิมพ์ออกทางเทวทัศน์โทรทัศน์เข้าใจไหมออกจากนั้นแล้วออกแล้วมันก็จะกว้างขวางไปที่ใครจะมาทางเช็คทางไหนก็มาได้นั่นแหละกว้างตรงที่มาเช็คได้ เช็คมาได้แล้วมันก็กว้างขวางเดี๋ยวนี้มาตั้งแต่เงินสดพวกดอลลาร์มาอย่างนี้แหละอย่างถวาย เรา ถวายเป็น ธรรมดาธรรมดาอย่างนี้นะมันยังไม่กว้างขวาง เมื่อออกจากหนังสือพิมพ์แล้วก็เรียกว่าไม่ธรรมดาแล้วมีทั่วประเทศเลย มันสงสารนะที่ทำไม เราก็เคยได้พูดเสมอว่าเราบวชมานี่เราไม่เคยสนใจกับสิ่งเหล่านี้นะ เราสนใจแต่อัตธรรมตั้งแต่วันบวชมาสนใจในอัตธรรมตลอด ตั้งแต่เริ่มบวชเลยนะก็ดีอย่างหนึ่งนะมันวาสนาคงจะอำนวยอยู่ เราไม่ได้ต้องติ เราย้อนหลังนี่หาที่ต้องติไม่ได้ คือเราภูมิใจในภาคปฏิบัติของเราเรื่อยมาตั้งแต่เริ่มบวชเลยนะ จนกระทั่งป่านนี้เราภูมิใจของเราถ้าบวชมาเรียนหนังสือก็เรียนจริงๆไม่ได้สนใจกับอะไรทั้งนั้น เอาจนนั้นพอเรียนจบแล้วก็ขึ้นเวทีซัดกันเลยกับกิเลส เรื่อยมาอย่างนั้นไม่ได้สนใจกับอะไร ดินฟ้าอากาศเป็นอะไรไม่หูมีตามีเหมือนไม่ดู มุ่งตั้งแต่จะทำเอาให้เต็มเหนี่ยว สมใจแล้วทีนี้ เราก็เริ่มช่วยโลกเลยนั่นอย่างนี้ที่นะหมุนออกมาแล้วช่วยโลกแล้วที่นี่เราออกช่วยโลกแล้วนี่ เราก็พูดแล้วว่าเราพอแล้วเนี่ย เราพอทุกอย่างแล้วเต็มแล้วเราไม่สงสัยอะไรในตัวของเราแล้วสมบูรณ์เต็มที่แล้วที่นี่มันล้นออกปากแก้วเท่าไรก็ที่นี่ก็ช่วยโลกที่ ช่วยเต็มกำลังความสามารถจนกระทั่งหมดลมหายใจแล้วไปเลย คำว่าไปเลยฟังไหม ไปเลยไม่กลับ ไปเที่ยวนี้เป็นเที่ยวไม่กลับของเราเราพูดตรงๆปีนี้ปี 2541 เราเก็บธรรมะที่อยู่ในหัวใจเรานี่เราครองมาได้49 ปีเพิ่งมาเปิดปีนี้ เปิดออกอย่างนี้นะ แต่เรื่องเทศสนามอาการหนักเบาขนาดไหนเอาออกเต็มเหนียวเต็มไส้เต็มพุงแต่ไม่เคยเอาเจ้าของออกยันปีนี้เอาเจ้าของออกยันแล้วปีนี้ เพราะยังไงมันก็จะตายเร็วๆนี้แล้วเนาะจะอยู่ทำไม เปิดลงซะให้หมดซะ เอาให้โลกทั้งหมดไปแล้วเราไปจากตัวของเราพอ เราไปกับความพอเท่านั้นพอแล้ว เข้าใจไหมจะพูดเนี่ย นี่เรื่องซ่าซ่านั่น เดี๋ยวนี้จงมาช่วยโลกที่นี่หมุนมาช่วยโลกแล้ว ช่วยโลกเต็มสติกำลังความสามารถแล้วก็ดีดเลย ช่วยเราก็เรียกว่าช่วยเต็มที่เป็นที่ภูมิใจสมหวังทุกอย่าง
$10
ไม่มีที่ต้องติ
เดี๋ยวขอยืมปากกาอันนึงนะ
บวชมาเร็วนู้นจะ 65 พรรษาดีละมั้งเห็นไหม
มี เมื่อกี้
ตั้งแต่พ.ศ. 77ทั้งที่ มันกี่ปี 2477 นั้นได้พรรษาใน77นะ เท่าไหร่64หรือ65
อันนี้ก็ให้ 50
ฮะ
64 เต็มย่าง 65
นั่นแหละนี่แหละ เดือนพฤษภาวันที่2 พฤษภา 2477 บวชนี่พอ7 พฤษภาก็เต็มปีจะเป็นเต็มปี4เป็นปี65ก็เต็มนั่น64ก็เต็มตรงนั้นแหละ เราลืม บวชมามันก็มีแต่มืดกับแจ้งไม่ทราบจะไปนับปัญหาอะไรเวลามานับเลยไม่ได้เรื่อง <laughs> เดี๋ยวมาตั้งแต่นั้นมีตั้งแต่ขวนขวายในทำอย่างเดียวหมุนติ้วติ้ว ตลอดมาเลยไม่ได้หันหน้าออกดูอะไรหรอก ถ้าว่าเรียนก็เอาซะจริงๆจนสมองทื่อไม่ทำงาน ว่าปฏิบัติก็ฟัดจนว่า เขาได้แตกบ้านแตกเมืองไปดูเขาว่าเราตายแล้ว ถึงขนาดนั้นนะ เอาถึงขนาดที่เขาตีเกาะประชุมกัน ลูกบ้านประชุมลูกบ้านแล้วประชุมกันว่าไงท่านพระองค์นี้มาอยู่กับเราเท่านั้นเดือนเท่านี้เดือนแล้วหายเงียบหายเงียบไม่เห็นมากินข้าวมาฉันบิณฑบาตมาฉันอาหารเลยทำไมตายหรือไปดูสิ พวกเราวันกินวันหนึ่งสามมื้อสี่มื้อก็ยังทะเลาะกันได้ท่านกี่วันนี่ก็หลายวันแล้วถ้าไม่ตายหรือไปดูสิว่า จะมีข้อแม้หนึ่งนะ เวลาสั่งลูกบ้านให้ไปดูนะแต่ให้ระวังหน่อยนะพระองค์นี้ไม่ใช่พระธรรมดานะพระเป็นมหานะเป็นมหาเลยแล้วท่านจะเขกกบาลเอาว่ากัน <laughs> ไปไม่เข้าท่าอยู่ท่านเขกกันนะว่า เขามีข้อแม้สั่งกัน เราไม่ลืม มันก็หลั่งไหลมาอะไรกันนี่จะมาแห่พระเวทเข้าเมืองเลยไม่ใช่เขาก็มาเล่าเรื่องให้ฟังแล้วเรื่องฟังก็ไล่กลับยังไม่ถึง10 นาทีเลย ไล่กลับแต่เรายังไม่รู้จักเราตายคนอื่นจะมารู้ก่อนเราได้หรือจะเป็นจะตายเรารู้ก่อนใครทั้งนั้นนี่นะชาวบ้านยังจะมารู้ก่อนเราหรือวะ มันจะตายเราก็รู้เนี่ย ขนาดนั้นอ่ะนี่พูดถึงเรื่องแสวงความดีนะ เราทำนี่เราด้วยความสมัครใจนะทุกขนาดไหนเราด้วยความสมัครใจเรานั้นไม่ได้มีการบีบบังคับจากผู้ใดใครเท่านั้นแหละทำด้วยความสมัครใจบีบเจ้าของเองด้วยอรรถด้วยธรรมบีบด้วยธรรม ด้วยความสมัครใจจะเป็นจะตายก็ด้วยความสมัครใจทุกอย่างเรียกว่าด้วยความสมัครใจทั้งนั้น พอใจเราได้บ่ทำลงไปเต็มที่แล้วเรียกว่าภูมิใจคิดย้อนหลังหาที่ตำหนิไม่ได้แล้ว เนี่ยสร้างความดีสร้างให้พอใช่ไหม ไม่จำเป็นจะต้องว่าพอนั้นแล้วให้ไปจะฝันนิพพานท่านนั้นนะท่านนี้นะไปบอกกันนะถ้ามันเห็นอยู่ประจักษ์อยู่นี่มันอยู่ไหนมันเห็นหมดจะว่าไง พระพุทธเจ้าท่านเห็นหมดอย่างนั้นท่านเอามาสอนโลกท่านไม่ได้สอนสุ่มๆเดาๆนี่นะท่านเห็นแล้วท่านจึงมาสอนแต่กิเลสมันลบปุ๊บลบปุ๊บลบปุ๊บว่าอะไรมีกิเลสลบล้างลบล้างทันทีทันทีกิเลสเป็นข้าศึกต่อธรรม ตลอดมาแล้วเราก็เป็นลูกศิษย์ของกิเลสเป็นบอยของกิเลส ให้มันขยี้ขยำเอา ไม่เชื่อพระพุทธเจ้าเชื่อกิเลสเลยสิ ทำให้มันเต็ม ที่แล้วมันก็รู้ชัดๆอย่างนี้แล้วรู้ในประจักษ์ในเจ้าของ นี่ไม่สงสัยก็บอกว่าสงสัยหมดทุกอย่างแล้วหมดหายสงสัยทุกอย่างเม็ดหินเม็ดทรายไม่มีติดหัวใจมีแต่หัวใจโลกเท่านั้น ติดอยู่เวลานี้เพราะฉะนั้นเราจึงได้เกี่ยวกับโลกช่วยโลกเอง อันนี้มาติดหัวใจเรา มันเป็นห่วงเป็นใยสงสารเมตตา อันนี้ช่วย มันทำให้เกี่ยวโยงกันเนี่ยนอกนั้นไม่เห็นมีอะไรหมด สามแดนโลกธาตุนี้ก็เหมือนไม่มี มันว่างเปล่าอยู่งั้นทั้งหมด จิตไม่ยุ่งที่อย่างเดียวจิตพอที่อย่างเดียวเลิกหมดทุกอย่างไม่ยุ่งจิตไปยุ่งเขาต่างหากนะ นี่ก็เลิกเพิ่งเริ่มได้แล้วตอนแรกยังไม่ได้มากละเพิ่งเริ่มได้ เริ่มละเริ่มตั้งแต่วันนี้ไปเรื่อยๆ อันนี้ให้พรนะให้พรละ
หลวงพ่อเจ้าค่ะ
ฮะ
คุณพินิจและคุณสุริยารัตนกุลฝากปัจจัยมากราบถวายพร้อมกับอีก50 ดอลลาร์เจ้าค่ะ
เหลือ
มีทั้งปัจจัยไทยและก็ฝรั่งเจ้าค่ะ
เอาเราเอาทั้งไทยทั้งหลังละเราไม่ถอยละ ไทยมาเราเอา หลังมาเราเอา
หลวงตาครับ
อะไรมาเอาหมด
หลวงตาครับ
นะ
ถวาย $100
นั่นมาอีกแล้วเหรอ เอาอะไรนั่น
ร้อยหนึ่ง
ฮะ100 ดอลเหรอ
100 ดอลลาร์
ดีแล้ว100 ดอลดี200 ดอลดีเท่านั้นน่ะ300 ดอลดี400ยิ่งดี500ยิ่งเก่ง อะไรนี่ให้พรนะให้พรเสร็จแล้วนะ ให้พรแล้วที่นี่ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินัง อายุวันโนสุขังภาลัง เอาละที่นี่จะไปละ หลวงตาได้ดอลลาร์แล้วไปละเอาวางนั่นเลย วางนั่นละ ดีแล้ว
ถ้าเช็คล่าเวลามาเคลียร์นานไหม
เหนือ
เช็คที่ส่งมาจากเมืองนอกเวลามาเคลียร์นานไหมคะ
มาเคลียร์
เวลาส่งมา นานไหมคะ
เอ๊ะ
กี่อาทิตย์
มันอาทิตย์กว่านิดหน่อยอาทิตย์ส่งมาส่วนมากอาทิตย์
อาทิตย์กว่าก็ไม่
เห็นเขาตีการลงวันที่อะไรนี่เราดู อาทิตย์กว่า จากเมืองนอกมาเมืองไทย
จากเมืองนอกมา
ส่วนมากจะอยู่ในอาทิตย์กว่าเนี่ยอยู่ในช่วงนี้เราดูกาเขาก็รู้ และระวังวันที่ของเขาดูกาส่วนมากจะดูกา ลงวันที่อะไรมันก็รู้ เอาวางนั่นนั่นมาอีกแล้วนี่10 ดอล นั่น เอาแล้วมาแล้วเห่าแล้วเปิดแล้ว เปิดมาแล้ว <laughs> พอเปิดแล้วมาแล้วเห่า มันดีใจมันจะได้ออก มันดีใจมันจะได้ออกมา เอาละที่ไปละที่ไหนภาชนะมา มันเริ่มภาชนะทุกวันละเอาละไปละที่นี่ ไปละที่นี่ไปละไปละได้ดอลลาร์แล้วไปละที่นี่ รถไปแล้วมาเรา
หลวงตาครับ ผมขออนุญาตลาไปเยี่ยมลูกสัก10 กว่าวันนะครับ
ไปเยี่ยมไหน
ไปเยี่ยมลูกนะ สัก10 กว่าวัน
เอาไป ไอ้นี้ ไอ้นี้นี้